สวัสดีครับวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายนนะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมในความ ครับแล้วก็วันนี้นะครับได้มีการล้วงลูกนกนะครับ2ตัวนะครับ ล้วงออกมาป้อนนะครับ ยังพอมีให้ป้อนอยู่นะครับ ฤดูกาลนี้ครับยังไม่หยุดนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็ จะมาพูดคุยกันต่อนะครับ ในเรื่อง การผสมนกนะครับ กับชมบรรยากาศ นกในกรงรวมนะครับ ที่ ผมได้เก็บไว้ทำ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็เป็นลูกนก มีตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีลูกเชื้อเผือกเชื้อด่าง ตลอดถึง3สายเลือดนะครับที่ออกดำๆนะครับ ครับวันนี้ จะมาพูดคุยเรื่อง การเลี้ยงนกต่อนะครับจากวันก่อนที่พูดไว้ว่า จากหลังจากที่ได้นำพ่อแม่พันธุ์ลงในกรงผสมแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อนกไข่นะครับ นกจะทำการควักโดยประมาณนะครับ11 วันนะครับ ปกติแล้วนกนะครับ จะ ควักไข่ประมาณ11 วันนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ไข่ก็จะแตก ออกมาเป็นตัวนะครับ แต่ก็มีพ่อแม่บางคู่นะครับโดยเฉพาะ ที่ความผมนะครับมีแม่นกที่ ใช้เวลาระยะเวลาในการควัก เร็วสุด9 วันนะครับก็เป็นตัวแล้วครับ เมื่อรู้ว่า นกนะครับ ออกจากไข่ เราก็ เตรียมนะครับเตรียมเอาหนอนนกนะครับ ใส่ภาชนะแล้วก็ ไปใส่ให้แม่นกนะครับได้คาบไปป้อนลูกนกนะครับ ในหนอนนกนะครับพยายามใส่อาหารให้หนอนด้วยนะครับ เช่น อาหารลูกไก่ หรือว่าอาหารหมูก็ได้นะครับ